เดี๋ยวเราจะขับรถลงดอยไปกัน ผ่านหมู่บ้านสวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนู่นนะคะ วันนี้เราจะมาเอาน้ำแร่จากธรรมชาติกัน นี่นะคะ นี่เป็นน้ำแร่จากธรรมชาติมาจากตรงไหนก็ไม่รู้ นี่แหละธรรมชาติสักที่หนึ่ง คนญี่ปุ่นเขาก็มาตักกินกัน อยากจะกินน้ำแร่ธรรมชาติต้องขับรถขึ้นมาตักบนดอยค่ะ นี่ ไกลมาก ไหนๆก็มาทั้งทีเอาให้คุ้มอ่ะ อันนี้บีไม่ได้กินนะคะ สามีกับแม่ย่าเขาจะกิน ได้น้ำกลับบ้านไปหนึ่งตะกร้า
ที่ญี่ปุ่นจะมีน้ำแร่ธรรมชาติแบบนี้ให้เราไปเอามากินได้เลยนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติตรงจุดนี้นะคะ มักจะมีชาวบ้านหรือว่าคนทั่วไปอ่ะเดินขึ้นไปตักกันเป็นปกติเลย ตอนที่บีย้ายมาใหม่ๆอ่ะบีกับสามีสองคน บีปั่นจักรยานสามีเดิน พากันขึ้นมาบนดอยเนี่ยทุกคนโอ้โหเหนื่อยมาก ระหว่างทางก็จะเจอชาวบ้านหลายคนเลย เขาก็ขึ้นมาตักน้ำแร่กินเหมือนกันค่ะ น้ำแร่ที่ตักมาต้องเอามากรองที่บ้านอีกทีนึงนะคะ